ที่ไหนบอกหน่อยตรงข้ามเจเจมอนะครับ
ไม่ติดอยู่คนเดียวใช่ไหมมีเพื่อนอยู่ข้างๆไหม
อันนี้คือตรงข้ามเจเจมอนะ
ตรงข้ามกับเจเจมอ
ถาม บอกไปแล้วเดี๋ยวปักหมุดไม่เป็นเหมือนกัน
รอแป๊บนึงนะ
ไหนว่าจะยกยังไง
เอาน้ำไหม อยู่นี่นะพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวนี่เรา
เดี๋ยวเราเป็นล่าม
เบื้องต้นคือมีช่างอยู่กี่คนในอาคารตอนทำงาน ถึง100ไหม ประมาณ
ประมาณการอ่ะ
50 คนซึ่งอยู่ในอาคารก่อนตึกจะถล่ม โอเค
พี่ครับถ้าเกิดสมมติใครไม่ได้ใส่ชุด หน่วยกู้ภัยอะไรเงี้ยพี่พยายามกันนะเพราะว่าบางทีคนเข้ามา
ได้โอเคพี่
ได้
ออกเลยครับออกเลยออกเลย
ไม่เลย
ออกเลย
ขออนุญาตนะครับนะยกเว้นเจ้าหน้าที่จริงๆกับคนที่
คนที่ใส่ชุด
PPE นะครับนะ ค่อยเข้ามานะครับนะ ไม่ว่ากันทุกคนอยากช่วยอยู่แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะได้รับอุบัติเหตุนะครับเอาคนที่มี PPE กับเจ้าหน้าที่นะครับเนาะค่อยเข้ามา
เมื่อกี้ใครที่จะพัง
แล้วตรงอื่นพี่ได้ดูไปฮะ รอบๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนเจ็บหรืออะไรครับ
ใช่ครับ
คนเจ็บเบื้องต้นเอาออกไปแล้ว7 รายแล้วก็ในนี้ทำงานอยู่ 50 คน
7 รายของผมอีกคนหนึ่งก็เป็น8ของผมแต่เขาของผมมาหินทับเข้าใจปะหินทับแล้วก็ทำการรักษาแล้วไม่มีปัญหาแล้วเขานั่งพักฟื้นอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าไม่เป็นไรมาก แล้วก็คือตรงนั้นที่ได้ยินเสียงคน
ใช่ครับ
แล้วจุดอื่น
จุดอื่นยังเข้าไม่ได้พี่มัน ไม่มีทางเข้ามันถล่มหมดเลย
เหรอ
แต่ต้องหาหัวหน้าไฟแมนให้ชัวร์ก่อน
เราก็ได้ดูแผนผังอะใช่ปะล่ะ
ผมว่าน้ำเอาไว้โชว์นี้ดีกว่าครับตรงนี้มันใกล้เกินไป
ให้เป็นหัวหน้าตรงนี้บ้างครับ
แค่ตรงนี้นะพี่
เดี๋ยวผมหาพวกชุดเขียว
เอาอะไร ไว้ตรงนู้นเลยดีกว่าตรงนี้เกะกะ เดี๋ยวไว้น้ำตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ใส่หมวกปะล่ะเดี๋ยวได้หาให้
หมวกผมเขายืมไหมนู่น
เดี๋ยวให้เขาหาให้ดีกว่า เพราะไม่งั้นมันไอ้นั่นไง
แล้วคน
มีหมวกอย่างนี้เผื่อไหมมีหมวกอย่างนี้มั้งไหมเพราะว่าต้องให้พวกทีมงานอะไรเงี้ยมีป่ะ
คนอยู่ในรถอ่ะ
พี่ลื้อเลย
ช่วยอะไรได้บ้างพี่
อ่า
ผมไว้ก่อนนะ
คุมไว้ก่อนพี่
ไม่รู้หนึ่งจุด
คุมไว้ก่อน
มันหลุมกี่คนเนี่ย
ฮะ
มันก็รอดยากแล้วลงพรวดเลย ขนาดนอนอยู่ในบ้านยัง อะไรวะ
เสียงอยู่ตรงนู้น เสียงอยู่ตรงนู้น เสียงเหมือนข้อความช่วยเหลือ
มาเจ็บเลยนะ กระเด็นออกข้างนอก เราอยู่นี้ จะไหลไม่ได้เลย
แต่ตรงเนี้ยที่ได้ยินเสียงอ่ะไม่รู้ว่าอยู่กี่คนไงแต่เห็นเขาบอกว่าอยู่สอง ขอโทษนะครับ
เยี่ยบัตรกูอยู่ไหนวะเนี่ยหล่นบัตรหล่นไปแล้ว
ของผมก็หล่น
แล้วโอ้นี่มีคนป่ะ
ไม่มี
ไม่มีคนขับ
มันเล่นทับไงแล้วคนมันเจ็บ คนเจ็บ แต่เจ็บไม่มาก เป็นร่างผู้ชายนะพี่ เป็นร่างผู้ชาย
ใครมีตัดหาครับพระเอก
รอกูภัยแป๊บนึงกูภัยกำลังมา
ไปครับตัดทาง
กู้ภัยบางโพนะ
บางโพเคนล้มไง
เอ้า
เคนหักเคน หักตายเหมือนกัน
เอ้า พี่เดินหมุนกัน เงียบเลยใช่ปะ
ว่าไงนะ โอ้เมียอยู่ฝั่งนู้น
ครับผมเราก็ไปที่กับเมียหน่อย
อ๋อจะคุยกับเมียโอเคไป
หัว แล้วหัวหน้าเขาไม่มีเลยเหรอ
ก็ตอนนี้ที่รู้ตอนนี้คือคุยได้เฉพาะกับคนนี้เลย
คนนี้คนเดียว
เราติดต่อใครไม่ได้เลยครับ
แล้วตอนนี้เขาติดอะไรตอนนี้พี่
มีเสียงคนให้ช่วยเหลืออยู่ตรงเนี้ย
แต่ว่าโดนทับอยู่ช่วงนี้
ช่วงสะโพกช่วงขา
ใช่ใช่
เขาตัดขา
ใช่ใช่แล้วรถยูซามันเข้ากำลังเข้ามา
เอาพวกออกไม่เอาออกถังออกเข้ามาช่วยมันก่อนวะ
มันเข้าไม่ได้พี่
ถังออกอะ
ใครมีถังออกบ้างอะขอถังออก
ถ้าสายยื่นขึ้นไปรู้จะเข้าได้หรือเปล่า
สายเราเย็น มีออกซิเจนเปล่า
มีใครประสานออกซิเจนมั้ง ข้างนอกมีใครมีถังออกซิเจนมั้ง ถังออกซิเจน ต้องการถังออกซิเจนด่วน ถามกู้ภัยมีถังออกซิเจนไหม ต้องการถังออกซิเจนด่วน บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว อพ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 อปล ถามให้หน่อยว่ารถอะใครมีถังออกซิเจนไหมขอด่วนเลย ขอด่วนเลยนะ พี่เดี๋ยวต้องดูด้วยนะว่าเราจะเอา สายเข้าไปได้ไงก่อนตอนนี้
ลองดูแล้วลองเข้าไปดูดิ เข้าไปดูช่วยด้วยนะปิดไลฟ์นะครับโอเคครับผมแค่นี้นะครับรายงานจาก หน้ากระทรวง
พี่ ถังกำลังมานะพี่ แล้วตรงนี้พี่อยู่กี่คนพี่ อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคมี แต่เขาพูดแล้วเขาไม่เข้าใจแต่ให้เขาส่งเสียงสัญญาณตลอดเวลา ขาอยู่ตรงนี้
ช่วยส่งเสียงหน่อยครับ ช่วยส่งเสียงหน่อยครับ
อีกทีนึงส่งเสียงหน่อย พี่ โอเคโอเค
อยู่ตรงไหน
โอเคนี่เนี่ยขาอยู่ตรงนี้ ขาอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ย
ปลอดภัยนี่ไหมครับอาการเป็นไงบ้างครับ
นี่อยู่นี่เสื้อเขียวนี่
เนี่ยขาอยู่ตรงนี้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
แต่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ไง เมื่อกี้ยังตอบอยู่
โลโล
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอเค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 พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วอยู่
โอเคนะ นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
ได้ถังออกซิเจนได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้แขนอยู่ตรงนี้ขาอยู่ตรงนี้
ปูนมันทับเหรอ
ใช่เนี่ยพับอยู่เนี่ยเนี่ยแผ่นเนี้ย
เหล็กทับ
เนี่ย
นี่ครับนี่
ใช้โซ่ขาอยู่นี่
ขาอยู่นี่สองเนี่ยอันนี้ข้างหนึ่ง
พี่เดี๋ยวตรงไหนยกได้ยกออกก่อนเลยไหม
ยกออกดีกว่าไหมเอาเชือกเอาโซ่อ่ะดึง
เดี๋ยวไอ้ของเราหน่อยช่วยยกกันหน่อย
ยังไม่ได้ยัง
มันทุบลงไปอีก
ว่ายกขึ้นแล้วทับลงไปอีก
ที่ไหน